ฝากกดติดตามช่องสำรองและก็ช่องไลฟ์สดของหนูด้วยนะ ที่ใต้คอมเมนต์เลย
คูณ10กันไปเลยสิคะสวยๆเน้นๆนะจ๊ะ บวกกันไป 5,000 เน้นๆเลยทุกคนอยากได้อยากโดนคลิกเข้ามาได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ
รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่สติดีและไม่ปัญญาอ่อนจะได้ไม่ชิบหายกันนะจ๊ะ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะกับหนูวินระเบิดอารมณ์นะคะก่อนอื่นเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะวันนี้เรามาเจอกันกับ Fortune Tiger นะคะทุกคน ตั้งต้นกันที่707นะคะเริ่มต้นที่ไม้ละ30กันนะคะ ดูซิว่าน้องจะยืนยิ้มอย่างเดียวหรือเปล่านะทุกคน
Nice.
กลัวมากนะกลัวน้องยืนยิ้มอย่างเดียวนะคะบางทีแบบโอ้ยมือนี่ยังกับทากาวกาช้างไว้เนี่ยซองนี่ไม่หลุดออกจากมือกันเลยทีเดียวนะบวกกันไป630ก่อนเลยนะคะ ใครที่อยากได้อยากโดนแบบนี้นะคะคลิกไปได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างนะจ๊ะทุกคนหนูวินแปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตามหนูวินมาไวๆเลยนะทุกคน ถุงทองบวกไป120นะคะทุกคน นี่ตำลึงทอง ซองไม่แจกก็ไม่เป็นไรนะแต่ได้แบบนี้บ่อยๆก็ดีนะบวกอีก600นะคะทุกคนขยับเพิ่มไปไม้ละ50กันบ้างนะคะ
Yeah.
ได้กำไรเพิ่มมาแล้วนะทุกคน อ้าวตำลึงทองกันไปอีกทีสิคะรออะไรบวกกันไปรอบนี้ 1,000 นะคะทุกคน 2,400 กำไร 1,800 เน้นๆกันเลยนะทุกคน ถ้านับเลขไม่ผิดนะ <laughs> ช่วงนี้บวกลบคูณหารขาดตกบกพร่องนะ <laughs> ด้วยความที่ใช้เครื่องคิดเลขบ่อยนะพอคิดกับสมองนี่เฮ้ยเหมือนโง่เลยนะ บวกกันไปรอบนี้นะคะ 1,000 เน้นๆอีกทีหนึ่งนะทุกคน หนูวินฝากติดตามไลฟ์สดกันด้วยนะคะ ตี 4 ถึง 6 โมงเช้านะคะมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกรับรางวัลกันด้วยนะจ๊ะฝากติดตามกันเยอะๆนะ ซองมาแล้วในที่สุดซองก็มานะคะนึกว่าจะไม่ให้ซะแล้วนะ คูณ10กันไปเลยสิคะสวยๆเน้นๆนะจ๊ะ บวกกันไป 5,000 เน้นๆเลยทุกคนอยากได้อยากโดนคลิกเข้ามาได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ อยู่ตามหาเว็บไหนๆแล้วเทจะไม่ให้เรานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ